สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ เช้านี้ที่บ้านขยองนะท่านผู้ชมฝนตกนะครับท่านผู้ชมเนาะในขณะนี้นะท่านผู้ชม ฝนกำลังตกอยู่นะท่านผู้ชมนะแอดมินก็เดินทางมา ถึงที่หน้าวัด เทพชัยมงคลแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะหรือวัดผีเรือล่มนั่นเองนะท่านผู้ชม ฝนก็ตกนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ที่ทางเข้าวัดนะครับท่านผู้ชมเนาะวัดผีเรือล่มนั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือถนนทางเข้านะท่านผู้ชม ทางเข้าวัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมวัดเทพชัยมงคลนะท่านผู้ชมเนาะ ฝนลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เดินทางมาถึงที่ วัดเทพชัยมงคลแล้วนะท่านผู้ชม หรือที่คนเรียกติดปากว่าวัดผีเรือล่มนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ พอเดินเข้ามานะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ที่กำลังสร้างอยู่นะท่านผู้ชมยังสร้างไม่เสร็จนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่นั่นเองนะท่านผู้ชม ใครมีเงิน ก็อย่าลืมมาช่วยสร้างนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม ยังขาดทุนทรัพย์อยู่นะท่านผู้ชมเนาะยังสร้างไม่เสร็จนะท่านผู้ชม ทางเข้ามานะท่านผู้ชมเนาะ มองไปก็เห็นหลวงตาท่านกวาดวัดอยู่นะท่านผู้ชม วันนี้อากาศหนาวนะครับ ฝนตกด้วยอากาศก็หนาวด้วยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือภายในวัดนะครับท่านผู้ชม สถานที่ก็ยังรอ ทุนทรัพย์รอเงินอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ ทำอะไรทุกๆอย่างก็ต้อง ใช้เงินนะท่านผู้ชม หากมีทุนทรัพย์ ก็มาช่วยกันสร้างนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชม ภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ภายในวัดก็มีพระแค่2 องค์เองนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะพยายามถ่ายทำนะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไป ขอตัวเลขนะท่านผู้ชม เราตามไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ฝนยังลงเม็ดอยู่นะท่านผู้ชม แล้วแอดมินจะให้ดูอะไรท่านผู้ชม ถังใบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเป็นถังนำโชคในงวดนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมงวดก่อนออก51เนาะ งวดวันที่1ก็ออก04นะท่านผู้ชม แต่ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะด้านบนนะท่านผู้ชม89เนาะ เห็นตัวเลขไหมท่านผู้ชม51ออกไปแล้วนะครับ04ก็ออกไปแล้วเนาะ ยังเหลืออีก1ตัวนะท่านผู้ชม1ชุดเนาะที่ยังไม่ออก ก็คือ89นะท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไปพิจารณาในงวดนี้ด้วยนะท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชม กับต้นพอกเนาะ อันนี้เป็นเรือลำที่2นะท่านผู้ชมเนาะเรือลำที่1ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ที่ว่ามีไม้พายเนาะ แต่วันนี้เราจะไปขอตัวเลขกับต้นพอกกันก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้ามาขอกับเรือลำที่2นะท่านผู้ชมเนาะ ฝนยังลงเม็ดอยู่นะครับท่านผู้ชมในขณะนี้เนาะ สวัสดีครับหลวงตา เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับ ต้นพอกนะท่านผู้ชมเนาะ ตามแอดมินมานะท่านผู้ชม หลวงตาทำไมวันนี้เงียบจัง
ไม่มี
ไม่มีโยมญาติโยมมาวัดเลยเหรอครับ
ไม่มี
แย่เลยเนาะแบบนี้เนาะ
เงียบหมดเลย
เงียบจริงๆเลยเนาะ
พอ
หนาวไหมหลวงตา
นานแล้ว
หนาวเนาะห่มผ้าห่มหนาๆนะครับ จะได้
พอ
สบายเนาะ ฝนตกตรงบ้านขยองนี่เองครับ
โอ้
มาตกตรงนี้เอง ผมขี่รถมาโอ้แต่ก่อนยังฝนยังไม่ตก
พอ
พอมาถึงบ้านขยองฝนตกเฉยเลยอ่ะ เราขอจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ จุดธูปไหว้ก่อนนะท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ใจเย็นๆนะครับเราจะเข้าไปขอตัวเลขให้เนาะ วันนี้ก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชม พอลูกชายก็เข้าค่ายนะท่านผู้ชมเนาะเข้าค่ายรอดอนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ค่ายทหารที่สุรินทร์นะท่านผู้ชม ลูกชายก็ไปเข้า ค่ายนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เดินทางมาคนเดียวเช่นเคยนะท่านผู้ชม มาแต่เช้าฝนที่บ้านขยองฝนลงเม็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ฝนตก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จุดธูปขอก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำส้ม มาให้กินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ตก
แอดมินก็น้ำส้มมานะท่านผู้ชมวันนี้ ฝนตกแล้วหลวงตา ฝนลงเม็ดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ จะไปขอตัวเลขกันดีกว่านะท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ย้ายฝั่งมาขอฝั่งนี้มั่งนะท่านผู้ชม ตรงนี้ดีกว่า ฝนลงเม็ดแล้ว สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ วันนี้มาขอโชคขอลาภเนาะแทนท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ ก็ขอเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ ช่วยดลจิตดลใจดลบันดาลให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วย เราค่อยมาดูนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวไหนเนาะ หากคำพูดใดไม่เป็นที่เพราะเสนาะหูก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลขนะครับ ก็จะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ เดี๋ยวมาส่องมาดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้เลข5นะครับ เลข5เนาะที่มองเห็นเนาะ เลข5นะครับ ตรงนี้เนาะ5กับอะไรเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ เดี๋ยวขอดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ ว่าจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ขออีกรอบหนึ่งดีกว่า สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ต้นพอกที่นี้เนาะ ขอให้ดลจิตดลใจดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาขอตัวเลขเนาะขอโชคขอลาภเนาะ แทนแฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ ก็ขอเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้เนาะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแรงขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม ลมแรงนะครับ เช้านี้เนาะ มองไปเห็นเลข5นะครับ แต่ยังมองไม่เห็นเลขตัวอื่นนะครับ มองเห็นเลข5เดี๋ยวตอนตัดต่อถ้ามองเห็นก็จะ เขียนให้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูจุดอื่นก่อนก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะตรงนั้นยังมองไม่เห็นเนาะเห็นเลข5ตัวเดียวนะท่านผู้ชม สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค่อยมองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ รู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดหนาขึ้นนะท่านผู้ชม แอดมินเดินทางมาคนเดียวด้วยวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ลูกชายก็ไม่ได้มาด้วยเข้าค่ายนะครับ เข้าค่ายรอดอ ยังมองไม่เห็นตัวเลขเลยนะท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นกับแอดมินเนาะวันนี้มองไม่เห็นตัวเลขเลย ตรงที่ขอครั้งแรกก็ไม่เห็นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเนาะ ลองย้ายที่ดูนะผู้ชม มองไปก็เห็นเลข5เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม แต่5อะไรเนาะไปตรงไหนก็มองเห็นแต่เลข5เอง ฝนลงเม็ดหนาขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะ มองไปเห็นเลข5กับเลข7นะท่านผู้ชมเนาะ5775นะครับท่านผู้ชมเนาะ5775นะที่แอดมินมองเห็นเนาะ เห็นเลข5775นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม5775นะครับ เห็นตัวเดียวนะท่านผู้ชม5775เนาะ หนึ่งคู่ชุดนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะอยู่กับต้นพอกนะครับที่วัดผีเรือล่ม หรือวัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะท่านผู้ชม ความสวยงามความอลังการยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ กับวัดผีเรือล่มนะครับท่านผู้ชมเช้านี้เนาะอากาศก็เย็นสบายนะท่านผู้ชมหนาวหนาว แล้วก็มีฝนลงเม็ดปล่อยๆด้วยนะท่านผู้ชม สวยงามนะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามที่มีให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขเนาะ ที่แอดมินมองเห็นก็เป็นเลข5775นะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งคู่ชุดสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมพอตรงนี้เนาะ ก็เคยปรากฏตัวเลขให้เห็นนะท่านผู้ชมแต่แอดมินจะลองดูตรงนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม สำหรับไม้ตรงนี้เนาะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ช่วยปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ คอยแฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเขาเห็นตัวเลขเพื่อว่าจะเอาไปซื้อ ลอตเตอรี่ซื้อหวยกันนะ คอยมองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ ช่วยปรากฏตัวเลขให้ด้วยนะครับ จะดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็มาดูนะ ตัวเลขขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม อันนี้เลข5นะผู้ชมเนาะอันนี้เลข9นะผู้ชมเนาะ5995นะผู้ชมตามสายตาแอดมินนะ59นะผู้ชมเนาะ5995นะผู้ชมเห็นตัวเลขชัดเจนเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม59นะผู้ชมเนาะ5995นะผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะครับตรงจุดนี้5995นะผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามที่มีให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ